กำแพงกั้นน้ำถาวรที่เขตอุตสาหกรรมนวนครนะคะก็คืบหน้าไปกว่า 90% แล้วค่ะ วิศวกรผู้จัดการโครงการก็มั่นใจค่ะว่าทั้งวัสดุที่ใช้และก็มาตรฐานการก่อสร้างนั้นจะสามารถป้องกันน้ำท่วมสูงดังเช่นปีที่แล้วได้อย่างแน่นอน ติดตามจากรายงานค่ะ แนวกำแพงที่เห็นอยู่นี้ถูกสร้างที่ภายใต้โครงการกำแพงป้องกันน้ำถาวรด้วยความร่วมมือระหว่างบริษัทนวนครจำกัดมหาชนกับบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเพื่อป้องกันน้ำท่วมและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2555 ที่มีการทำพิธีตอกแผ่นคอนกรีตกำแพงป้องกันน้ำถาวรจนถึงขณะนี้มีความคืบหน้าไปกว่า 90% แล้วระยะเวลาที่ทำสัญญาไว้ทั้งหมด 199 วัน งบประมาณกว่า 1,200 ล้านบาท โดย 2 ใน 3 เป็นเงินที่รัฐบาลอุดหนุนให้ วิศวกรผู้จัดการโครงการกำแพงป้องกันน้ำถาวรเปิดเผยว่าระยะทางรอบเขตอุตสาหกรรมนวนครที่มีการสร้างกำแพงป้องกันน้ำล้อมรอบคือ 20 กิโลเมตร วัสดุที่ใช้เป็นแท่งคอนกรีตชีทพายยาว 10-12 เมตรโดยกดแท่งคอนกรีตนี้ลงไปในพื้นดิน 6.5 เมตร ทำให้ความสูงของกำแพงป้องกันน้ำถาวรสูงจากพื้น 5.5 เมตร สูงกว่าน้ำท่วมปี 2554 ที่อยู่ที่ระดับ 4.7 เมตร องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจก้าแนะนำว่าการสร้างเขื่อนกั้นน้ำต้องอยู่สูงในระดับที่ปลอดภัยจากวิกฤตที่หนักที่สุด จึงแนะนำไว้ที่ 5.2 เมตร แต่เพื่อความปลอดภัยทางเขตอุตสาหกรรมได้กำหนดสร้างสูงในระดับ 5.5 เมตร และยังถมคันดิน 2 เมตรซ้อนแนวกำแพง คันดินมีฐานกว้าง 7.5 เมตร ขอบบนที่กว้าง 2 เมตรทำเป็นถนนลำลองรอบแนวกำแพง เทหินคลุกให้รถสามารถวิ่งได้ และในอนาคตจะปลูกหญ้าแฝกยึดหน้าดินด้วย ที่ผ่านมามีการทดสอบประสิทธิภาพมาแล้ว 2 ครั้งได้ผลลัพธ์ที่ดีและครั้งนี้ที่นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมเป็นการทดสอบอีกหนึ่งจุดด้านทิศเหนือของโครงการซึ่งเป็นจุดที่น้ำไหลบ่าเข้าเชียงรากน้อยโดยตรงทำให้เขื่อนดินที่สร้างไว้บริเวณนั้นพังและน้ำเข้าท่วมจนเกิดความเสียหายมหาศาล โดยการทดสอบใช้เรือจากกองทัพเรือทำให้เกิดแรงดันน้ำกระทบกับแนวกำแพงทดสอบที่ใช้วัสดุเดียวกับกำแพงป้องกันน้ำจริง วิศวกรผู้จัดการโครงการระบุว่าสิ้นเดือนสิงหาคมนี้งานกำแพงและถมดินที่เหลือจะแล้วเสร็จมีประสิทธิภาพป้องกันน้ำท่วมแบบเฉียบพลันมั่นใจว่าจะสามารถป้องกันน้ำได้เพราะออกแบบมาอย่างรัดกุมและผู้ประกอบการรวมทั้งประชาชนโดยรอบก็พอใจกับมาตรการป้องกันน้ำท่วมครั้งนี้
ความมั่นใจเรามีมาตั้งแต่ทีแรก แต่ที่ได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ อยู่อาศัย ผู้ที่ เป็นเจ้าของกิจการทั้ง ชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะได้เห็นข้อเท็จจริง ได้สัมผัสจริงว่ากำแพงแห่งนี้สามารถที่จะป้องกันน้ำได้ที่ระดับถึง 5.2 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล และ จะเรียนให้ทราบว่าตัวกำแพงเองก็ได้ก่อสร้างสูงขึ้นไปอีกนะฮะ เป็นที่ 5.5 เมตร อันนี้ก็เป็นความประสงค์ของทางผู้บริหารของนวนครโดยตรง ที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะฮะ ก็นอกจากกำแพงนี้จะสร้างความเชื่อมั่น และเป็นประโยชน์ให้กับทาง ผู้พักอาศัยภายในแล้ว ชาวบ้านโดยรอบนอกก็ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันด้วยฮะ
หลังสร้างกำแพงป้องกันน้ำถาวรของเขตอุตสาหกรรมนวนครแล้วเสร็จ ทีมวิศวกรจะมีการตรวจสภาพเป็นระยะ โดยทุก 3 เดือนจะตรวจสอบวัสดุและยาแนวตามรอยต่อ 6 เดือนตรวจสอบพื้นผิวและความห่าง และทุก 1 ปีจะตรวจสอบสภาพดินและถนนรอบกำแพง นอกจากเขตอุตสาหกรรมนวนครจะมีโครงการสร้างกำแพงป้องกันน้ำถาวรให้ความมั่นใจกับผู้ประกอบการและนักลงทุนแล้ว ผู้ประกอบการในหลายบริษัทที่อยู่ในนั้นเองยังสร้างกำแพงป้องกันน้ำที่แน่นหนาเพื่อเป็นการป้องกันอีกหนึ่งชั้นและทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่เข้าท่วมกิจการของตัวเองจนเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้อีก ทีมข่าว DNN รายงาน